Bitcoin เผชิญกับการร่วงราคาที่แรงและหลุดโซน 90,000 ดอลลาร์ การลดลงนี้ทำให้กำไรทั้งปี 2025 หายไปเป็นหมด และเป็นการลดลงที่สูงถึง 28% จากจุดสูงสุดที่มีเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมามันเป็นข่าวที่ทำให้คนในตลาดคริปโตเคอเรนซีต้องกลัวและกังวล Bitcoin ร่วงหลุดโซน 90K จุดต่ำใหม่ และความกลัวในการลดลง 18 พฤศจิกายน 2568 การร่วงราคาของ Bitcoin ได้เกิดขึ้นในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ทำให้ราคาเพิ่มเติมลงถึง 90,000 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดในรอบ 6 เดือนล้างกำไรทั้งปี 2025 และลดลงกว่า 28% จากจุดสูงสุดที่มีเมื่อเดือนตุลาคม ตอนนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ระดับ 89,800 ดอลลาร์ และบรรยากาศในตลาดคริปโตเคอเรนซีเต็มไปด้วยความกลัวทำให้ราคาหุ้นของบริษัทคริปโตเคอเรนซีร่วงตามกัน Coinbase Coin Circle CRCL Gemini GMI และ Galaxy GLXY ทั้งหมดร่วงเฉลี่ยประมาณ 7% ขณะที่บริษัทที่เชื่อมโยงกับคลังสินทรัพย์ก็ร่วงต่อไปตัวอย่างเช่น MicroStrategy MSTR ผู้ถือ Bitcoin ใหญ่ที่สุดในภาคเอกชนลดลง 4% ลงไปที่ระดับต่ำสุดตั้งแต่เดือนตุลาคม 2024 ขึ้นไป ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ความกลัวในตลาดคริปโตเคอเรนซีเพิ่มขึ้น แต่นี่เป็นจุดที่มีความเป็นไปได้ที่สำคัญ บริษัทที่เชื่อมโยงกับ High Performance Computing HPC และ AI กลับทำผลงานได้ดีหลังจากถูกเทขายหลายสัปดาห์ตัวอย่างเช่น High Digital High พุ่งขึ้น 10% หลังมีข่าวว่าบริษัทย่อยด้าน HPC ได้ทำข้อตกลงความร่วมมือ AI Cloud กับ Dell Technology ส่วน ADN ADN และ H8 H ก็ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยเช่นกัน และนี่เป็นจุดที่สำคัญอีกประการหนึ่ง การปิดทำการของรัฐบาลสหรัฐ Government Shutdown ทำให้ไม่มีข้อมูลเศรษฐกิจทางการออกมาทำให้รายงานที่ปกติไม่ได้รับความสนใจมากกลายเป็นมีน้ำหนักมากขึ้น ดัชนี Empire State Manufacturing Survey ของ Fed สาขานิวยอร์กในเช้าวันนี้ ซึ่งดีดขึ้น 8 จุดสู่ระดับ 18.7 สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ซึ่งตัวเลขที่ออกมาดีอาจทำให้ Fed ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมมากกว่าที่ตลาดคาดหวังทำให้มีความสับสนในตลาดเกิดขึ้น นักวิเคราะห์จาก Bitfinex กล่าวว่าอัตราการขาดทุนที่รับรู้เริ่มมีการทรงตัว ซึ่งบ่งชี้ว่า Bitcoin อาจกำลังเข้าใกล้จุดต่ำสุด ในระยะสั้นจุดต่ำสุดนี้จะเกิดขึ้น เมื่อผู้ถือระยะสั้นยอมแพ้และขายขาดทุนออกมาก่อน ตอนนี้ตลาดดูเหมือนกำลังเข้าใกล้เงื่อนไขนั้นอีกครั้งการทรงตัวระยะสั้นขึ้นอยู่กับว่าช่วง capitulation นี้สามารถดูดซับแรงขายที่เหลือได้หรือไม่ นี่เป็นครั้งที่ 3 ที่ Bitcoin ร่วงราคาหลุดโซน 90,000 ดอลลาร์ ตั้งแต่ปี 2023 และเป็นอันดับ 2 นับตั้งแต่มีการเปิดตัวกองทุน Spot Bitcoin ETF ในสหรัฐ การร่วงราคานี้ถือเป็นการปรับฐานครั้งใหญ่ แต่นี่เป็นจุดที่มีความเป็นไปได้ที่สำคัญอีกประการหนึ่ง การร่วงราคาของ Bitcoin อาจเป็นเพียงการปรับฐานที่จะทำให้ตลาดคริปโตเคอเรนซีกลับมาแข็งแรงขึ้น หรือมันอาจเป็นการแสดงว่าตลาดคริปโตเคอเรนซีกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ คุณคิดยังไง มีความคิดเห็นอย่างไรกับการร่วงราคาของบิตคอยน์ในช่วงนี้ มาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลย